ทุกคนครับพวกเราต้องหาวิธีออกจากที่นี่ คือการ ออกจากโรงงานแห่งนี้ให้ได้แต่ไม่รู้เขาอยู่แบบอะไรไม่รู้ เออนี่ครับเขาให้ของมาหนึ่งชิ้น นะ ผมรู้ว่าเส้นนี้มันกดยังไงแต่ไม่มีประตูอื่นเลยนะคือประตูนี้แล้วก็เส้นเข้ามาทางนี้โอเค ก็อันนี้ไงสวิตช์เปิดเลยเปิดแล้ว ที่เราเช็คด้วย คันนี้มันเดินไปไม่ได้บอกสิเฮ้ย มันมี คันอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยเดินไปนะ เออ นี่ไงรถไฟ เฮ้ยเดี๋ยว ของนี่มาจากไหนอ่ะ ของด้านบนนี่จากไหนทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องสร้างมันนะ แค่ไปตามเหนือแล้วเขาให้มาทำไมไม่รู้ไม่ต้องใช้มันไม่ต้อง โอ้ เจ็บใจแบบเจอที่ไม่มีใจ ทางนี้อะไรวะน่ะ ถ้าไม่เสร็จเลย ออกจากแมปได้เหรอ โอ้อะไรวะน่ะ นี่ทุกคนเขาบอกว่าให้พวกเราพาให้ไปด้วยนะคน พารถไฟไปด้วยโอเคต่อไป ด้านบนใช่ไหมเปิดยังไงไหมเปิดไม่ได้มันตามแต่ไฟไป อันนี้ไง พวกเราตามเรียกไปเลย นี่เปิดได้ แล้วตรงนี้ เอ้าวันนี้ทำไม เอาอันนี้มาทำไม เปิดอ่ะ เฮ้ยไปไม่ได้ ตรงนี้นี่ ไปนี่ นี่ อ๋อ เดี๋ยวพวกเราขึ้นบันไดไปก่อนนะอาจจะเป็นของดีๆก็ได้เนาะ ไปทางนี้ทางนี้เราก็ตกไปตายเลย นี่ เปิดไฟครับทุกคนเขาบอกว่ามีเพื่อนเปิดไฟ นี่ไฟสองชิ้นเอาเขาจำได้โอเคให้เอาอันนี้มาแล้วก็เปิด สวยมากเลยอะไรวะเนี่ย ออกแบบได้เหรอ เดี๋ยวทางนี้ตัน ทางไหนต่ออ๋อนี่ไง มีคันยกเอา นี่ไปได้แล้ว ทางอะไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากแมปแล้วนี่เขาสร้างไม่เสร็จเลย ทางนี้อะไรเออมันมีทางข้างหน้านี่มาดูก่อนค่ะ นี่เอาแล้วไงทางปิดเหมือนเดิมเลยทุกคนกดนะ โอเค โอ๊ยโอ้ยเจ็บนะ แล้วพวกก็ลงมาเขาว่าเอารัง นะ รังตามแล้วไอ้ ไม่ไม่ไม่จอล็อกเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย สำหรับโรงงานนี้นะลาก่อนบ๊ายบาย